งานแต่งงานของเราวันที่ สิบเก้า มิถุนา สองพันยี่สิบห้า นะคะ พิธีตอนรอบบ่ายที่จดทะเบียนสมรสและก็สวมแหวนหมั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็มานั่งรออยู่ที่ บีชคลับนะคะ ริมทะเลบอร์นมัธนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาชมบรรยากาศข้างบน แล้วก็เดินขึ้นมาในร้านอาหารที่อยู่ใกล้โรงแรมมาริออตนะคะโรงร้านอาหารไทยนะคะ แขกที่มาในงานก็เริ่มเข้ามานั่งตามเก้าอี้แล้วค่ะที่จัดเตรียมไว้ นั่งคุยเม้าท์มอยกันไปค่ะ มีดึกเครื่องดื่มมาเสิร์ฟตามที่เราต้องการนะคะ แล้วแต่ใครจะดื่มอะไรนะคะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ เริ่มงานตอนเย็นเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ทานอาหารเย็นกันค่ะ กับข้าวก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานอาหารเรียบร้อยก็นั่งเม้าท์มอยกันไป แขกบางส่วนก็เริ่มทยอยกลับกันนะคะ ก็เหลือแต่เพื่อนที่นั่งดื่มกัน เพื่อนฝ่ายชายและฝ่ายหญิง นี้ตอนเออกล่าวคำขอบคุณ แขกที่มาร่วมงานนะคะ และก็ขอบคุณพ่อกับแม่และครอบครัวค่ะ บรรยากาศในงานอบอุ่นมากนะคะ ชนแก้วค่ะทุกคน เพื่อนฉันเมาแล้ว ลุกขึ้นเต้นแล้วนะลุกขึ้นฟ้อน ฟ้อนไปฟ้อนมาเหมือนจะรำมโนราแล้วนะ